สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแมวอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวนนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ก่อนอื่นเราจะมารู้กันก่อนว่าเส้นจำนวนคืออะไร และอะไรคือเส้นจำนวนนะเราลองไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเส้นจำนวนนะคะครูแมวมีเกมมาแนะนำให้นักเรียนไปฝึกหรือลองไปทำดูนะคะ อันนี้ครูแมวให้ชื่อว่าเกมบันไดงูนะคะ เกมบันไดงูในเกมบันไดงูก็จะมีเลขจำนวนนะคะ จำนวน1ในนี้ครูตั้งให้ไว้1ถึง20นะคะ นักเรียนลองมานับดูนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะคะ อันนี้คือเป็นจำนวนที่ใส่ไปในลักษณะนี้นะคะ ในตัวงูนะบันไดงูก็จะมีงูนะ ในภาพของครูแมวจะมีงูขึ้น งูเลื้อยลงเงยเลื้อยไปแถบนี้ มาเจอช่องนี้งูเลื้อยขึ้นนะคะ วิธีการเล่น ในเกมบันไดงูนะคะ ในเกมก็จะมีตัวเดินนะนักเรียนอาจจะใช้ เป็นฝาขวดหรือก้อนหินหรือจะเป็นตัวตุ๊กตุ่นอะไรก็ได้นะคะ แทนจำนวนที่เราเล่น ถ้าเราเล่น2คนก็แทน2ตัว เราสามารถเล่นได้หลายคนค่ะ จะ 3-4 คนก็ได้ แล้วก็แทนใส่ไปวางตรงนี้ และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออะไร ลูกเต๋า นักเรียนเคยเห็นลูกเต๋าไหมคะ ลูกเต๋าก็จะมีด้วยกันกี่ด้าน 6 ด้านค่ะ ในแต่ละด้านก็จะเขียนจุดเอาไว้แทนว่าถ้าเราโยนไปปุ๊บออกมาด้านไหนเราก็จะเดินตามจำนวนนั้นนะคะว่าสมมุติว่าครูแมวโยนไปได้4ครูก็จะเดินเริ่ม1 2 3 4นะคะ หรือโยนไปถึง8นะเดินมา1 2 3 4 5 6ก่อน แล้วก็ค่อยโยนอีกทีหนึ่งลูกเต๋าจะมีแต้มสูงสุดคือ6นะคะ นักเรียนก็ลองไปฝึกเล่นดูนะคะ เล่นกันกับผู้ปกครองหรือพี่ๆน้องๆก็ได้นะคะทำไมครูแมวเอาเกมนี้มาแนะนำเพราะเกมนี้จะมีลักษณะคล้ายกับ เส้นจำนวนค่ะ เส้นจำนวนของเราก็จะเป็นเส้นตรง ในเส้นจำนวนก็จะมีเริ่มจาก0นะคะ นักเรียนดูนะคะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ ก็จะคล้ายกับบันไดงูที่ ครูเอามาแนะนำให้นักเรียนเล่นนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดู ว่าเส้นจำนวนมีบทบาทหน้าที่ยังไงในการ หาผลลบนะคะเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างแรกของครูแมวนะคะการหาผลลบบนเส้นจำนวนนะคะครูแมวให้โจทย์มาว่า6ลบ4เท่ากับเท่าไหร่นะคะเรามาดูกันเลยค่ะ โดเรมอนจะทำได้ไหมเนี่ยเจ้าโดเรมอน ขึ้นมาแล้วนะคะเส้นจำนวนของเราที่ครูแมวบอกแล้วนะคะว่าจะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เราก็จะเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ0ไปถึง6ก่อนค่ะนี่คือเส้นจำนวนแรกนะ0ถึง6เรานับไปทางขวามือนะคะ0ถึง6 6ก็คือมา0ไปถึง6ก็จะมากแต่นี้ลบ4ลบก็คืออะไรน้อยลงเราก็ต้องนับย้อนลงมานะคะก็จะนับไป4ช่องนะคะดูนะคะ1 2 3 4นะคะเราจะนับถอยหลังมา4ช่อง ผลลบของข้อนี้ก็คือ2นะคะเพราะว่าลูกศรจะมาชี้ตรงเลข2พอดีดังนั้น6ลบ4ก็เลยเท่ากับ2นะคะจากเส้นจำนวนก็แสดงให้เห็นว่า6ลบ4เท่ากับ2นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะอันนี้โจทย์ครูให้มาว่า8ลบ2นะคะ8ลบ2จะได้เท่ากับเท่าไหร่อ้าวเส้นจำนวนแน่เจ้าโดเรมอนจะทำได้ไหม ผ่านไป1ข้อแล้วเส้นจำนวนมาแล้วนะคะก็เริ่มจาก0ถึง10เหมือนเดิมนะคะ8เราก็ต้อง เส้นโค้งมาก่อนเลยค่ะนับ0ไปถึง8ก่อนอันดับแรกนะคะนับจากซ้ายไปขวาถึง8ลบ ก็คืออะไรเราต้องย้อนถอยหลังนะคะนับถอยหลังมาทางซ้ายถ้าเรานับไปข้างหน้า จำนวนก็จะมากขึ้นแต่ลบก็คือน้อยลงเราก็ต้องนับย้อนหลังมานะคะย้อนเท่าไหร่ ย้อนกี่ช่องย้อนก็เท่ากับจำนวนที่ หรือ จำนวนที่เอามาลบนะคะหรือที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ8นะเราได้8มาแล้วลบ2ก็เอา2มาลบก็คือ2ช่องก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ1 8มา7 2 7มา6ดังนั้นคำตอบของ8ลบ2ก็คือ6นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ2ช่อง มา8ลบ2เรานับถอยหลังมา2จำนวนคำตอบก็จะน้อยลงแต่ถ้าเมื่อไหร่เรานับไปข้างหน้าจำนวนมันจะมากขึ้นถ้ามากขึ้นอย่างนั้นเราเรียกว่าบวกถ้าน้อยลงเราเรียกว่าลบนะคะดังนั้น8ลบ2ในเส้นจำนวนก็เลยได้เท่ากับ6นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่3นะคะ เด็กๆผ่านไปแล้ว2เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะครูแมวให้โจทย์ว่า5ลบ5เท่ากับเท่าไหร่นะคะโดเรมอนเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมเรามาลองทำกันดูเลยนะคะ5ลบ5ตัวตั้ง เป็นเลข5ตัวลบก็คือเลข5เริ่มแรกเราก็เริ่มก่อนโค้งนับจาก0ไปถึง5นะคะมาเส้นโค้งเส้นแรก0ไปถึง5ลบ ลบต้องนับถอยหลังนะคะ จำไว้นะคะถ้าลบต้องถอยหลังนะคะ ถ้าบวกเราจะนับไปข้างหน้าบวกก็คือมากขึ้นลบถอยหลังจำนวนก็จะน้อยลงถอยหลังกี่ช่องคะนักเรียนก็ดูตัวลบเลยค่ะเขาบอกว่า5เราก็ต้องนับถอยหลังไป5ช่องนะคะมาดูกันเลยค่ะ1จาก5มา4 2 4ไป3 3จาก3ไป2 4จาก2ไป1 5จาก1ไป0ดังนั้น คำตอบ5ลบ5ก็คือเท่าไหร่คะที่ครูวงไว้5ลบ5ก็เหลือเท่ากับ0นะคะ5ลบ5ก็เท่ากับ0เส้นจำนวนจะแสดงก็คือ0นะคะเส้นจำนวนแสดงจำนวน5ลบ5เท่ากับ0นะคะ เข้าใจหรือยังเจ้าโดเรมอน เดี๋ยวไปลองไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เราไปดูกันเลย นักเรียนมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะอันนี้โจทย์ครูแมวให้ว่า9ลบ0เท่ากับเท่าไหร่นะคะ9ลบ0เท่ากับเท่าไหร่โดเรมอนจ๋ามาเราทำกันต่อนะคะเส้นจำนวนมาแล้วค่ะเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะคะครูแมวให้1ถึง10 0ถึง10เหมือนกันนะ9เป็นตัวตั้งนักเรียนก็เอาเส้นโค้งก่อนเลยค่ะนับ0ถึง9นะคะเส้นโค้งก็จะมา0ถึง9นะคะก็จะมาลักษณะนี้นะคะ0ถึง9 1 2 3 4 5 6 7 8 9มาตัวตั้งคือเลข9ลบ0 9ลบ0เอ๊ะเมื่อกี้เราลบจำนวนต่างๆลบ1ลบ2ลบ4มาเราก็คือนับถอยหลังไปนะคะตามจำนวนแต่อันนี้ลบ0 0มีค่าไหมคะนักเรียน0ตัวนี้มีค่าไหม ใช่ค่ะ0ไม่มีค่าอย่างนั้น0เราต้องเดินไปไหมคะ เดินไหมคะ โดเรมอนว่าเดินไหมใช่ค่ะ0ก็คือไม่เดินก็คือจะอยู่กับที่ก็เลยได้ลักษณะนี้นะคะเส้นจำนวน ก็จะได้เท่ากับ อยู่กับที่อยู่กับที่ก็คือผลก็คือออกมาเป็นอะไรนะคะ9ลบ0ก็เลยจะได้ตัวมันเองก็คือ9ตัวนี้นะคะ ดังนั้น เส้นแสดงจำนวน9ลบ0เท่ากับ9นะคะ เพราะว่า0ไม่มีค่ามา0เราไม่ต้องเดินไปทางไหนถ้าเราเดินก็แปลว่า1ก็จะมา8แล้วใช่ไหมแปลว่า0ไม่มีค่าเราก็ไม่ต้องเดินไปไหนเลยก็อยู่กับที่คำตอบก็เลย เป็น9นะคะอยู่กับที่ที่เดิมนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะอันนี้โจทย์ครูแมวให้ว่า5ลบ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดเรมอนจ๋ามาเลยค่ะ เส้นจำนวนมาแล้วนะคะเส้นจำนวนก็เริ่มจากอะไรนะคะ0ถึง10นะคะ เราเรียนจำนวน1ถึง10นะคะ0ถึง10มาแล้ว เราก็ไปเลยมานับตัวตั้งก่อนก็คือ0ถึง5นักเรียนก็นับ1 2 3 4 5ลูกศรวงไปก่อนนะคะลูกศรใหญ่โยงมาจาก0ถึง5จากนั้นลบ จำนวนลบบอกเราว่าลบเท่าไหร่นะคะนักเรียน ค่ะลบ2ลบ2ครูแมวบอกแล้ว จากที่ทำมาลบเรานับเดินหน้าหรือถอยหลังคะ ใช่ค่ะเราจะนับถอยหลังค่ะถ้าเดินหน้าเราเรียกว่าการบวกจำนวนก็จะมากขึ้นถ้าเรานับถอยหลังจำนวนก็จะทำไมลงนะคะ ใช่ค่ะจำนวนก็จะน้อยลงในโจทย์กำหนดมาว่าลบ2ดังนั้นเราจะนับไปกี่ช่องคะ ค่ะเราจะนับไป2ช่องนะคะก็เริ่มจาก5ไป4 1แล้วก็4ไป3ก็จะครบ2แล้วนะคะดังนั้นคำตอบของเราก็คือ3นะคะ5ลบ2คำตอบก็คือ3นะคะ อันนี้เรามาสรุปกันเลยนะคะนักเรียน เราก็จะสรุปได้ว่าการหาผลลบโดยใช้เส้นจำนวน นะเราจะโยงลูกศรเราจะโยงลูกศร จาก0ไปหาตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะในนี้ โจทย์กำหนดมาเป็น5เราก็จะโยงไปหา5นะคะแล้วโยงกลับถอยหลังไปที่ตัวลบ ตัวลบในโจทย์คือเท่าไหร่นะคะนักเรียน2นักเรียนก็นับลูกศรถอยหลังมา2ช่องนะคะ พอตรงกับ เลขจำนวนใดจำนวนนั้นคือคำตอบ ของ โจทย์ที่ให้มานะคะ ของเราในนี้ก็คือ5ลบ2ก็จะไปตรงที่เลข3ใช่ไหมคะเรานับถอยหลังมา2ช่องก็5ไป4 4ไป1 5ไป4 4ไป3นะคะก็ได้ทั้งหมด2ช่องคำตอบก็คือ3นะคะการลบคือการนับอะไรนะคะ การลบคือการนับถอยหลังใช่ค่ะลบคือการนับถอยหลังนะคะ ถ้าเรานับไปข้างหน้าเราเรียกว่าการบวกการลบผลลัพธ์จะต้องมากขึ้นหรือน้อยลงคะ ใช่ค่ะ การลบผลลัพธ์ก็จะเหลือน้อยลงค่ะ โอเค นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ อย่างนั้น เราลองไปทำ แบบ ทดสอบหลังบทเรียนกันนะคะ ในหน้าที่ 139 และ 140 นะคะ แล้วนักเรียนก็ส่งครูแมวนะคะ วันนี้ครูแมวก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ